Just a young gun with a quick fuse. I was uptight.
นี่นะคะ ก็จะเป็นปั้มน้ำมันเซเว่นนะคะ นี่ก็มีราคาบอกด้วย สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เจจะพามาดูเซเว่นนะคะ ว่าเซเว่นที่อเมริกากับที่เมืองไทยจะเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ อันนี้เราก็อยู่หน้าเซเว่นนะคะ ก็จะคล้ายๆเซเว่นเมืองไทยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่ามันจะ thank you ว่ามันจะมีอะไรที่เหมือนกันไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ก็อันนี้คือข้างในนะคะ ที่เหมือนกันก็มีพวกนี่ พวกน้ำนะคะ พวก Slurpee มีรสคล้ายๆกันนะคะ เราก็ได้ Slurpee
No cotton candy. What? No. No cotton candy? I'll go to the other. No, there's cotton candy. Wait, what?
ก็เหมือนเหมือนกันนะคะ ขนม นี่นะคะ ขนมก็แตกต่างจากเมืองไทยนิดหน่อย ตัวเซเว่นเองเขาก็จะมีขนมปังขาย แต่ส่วนมากที่เจเห็นเขาจะเข้ามาก็ซื้อน้ำกับ Slurpee ค่ะเขาเรียก Slurpee นะคะ ที่นี่ก็จะไม่ค่อยมีอาหารแบบเมืองไทยนะ ก็จะมีพิซซ่า มีไก่ แล้วก็ แต่ที่จะเห็นที่จะไม่เหมือนเซเว่นนะคะ ที่เมืองไทยก็เพราะว่าเซเว่นที่นี่มีปั้มน้ำมันด้วยเห็นไหม คือน้ำปั๊มปั้มน้ำมันที่นี่ส่วนมากเขาก็ให้เติมเองอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นปั้มน้ำมันของเซเว่น เราก็จะเห็นว่าเซเว่นที่นี่จะไม่ได้ใหญ่แล้วก็มีของขายเยอะเหมือนบ้านเรานะคะ ก็จะมี นิดหน่อยของกินก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่